Royette News Stories.
คุณผู้ชมคะกลับมาในช่วงที่2ของเรื่องเล่าข่าวร้อยเอ็ดแน่นอนตอนนี้เราอยู่ที่แปลงสาธิตนะคะของการใช้ปุ๋ยนูโปรคอปพลัส แปลงนี้เป็นแปลงสาธิตเกี่ยวกับพืชอะไรนะคะเมื่อสักครู่
ครับมันก็เป็น
มะละกอค่ะ
พันธุ์มะละกอ Red Lady นะครับเป็นพันธุ์ที่เราได้มาตรงนี้เพื่อที่จะมาเป็นแปลงทดลอง เพื่อจะนำพาที่ให้พี่น้องชาวร้อยเอ็ดที่จะมีอาชีพเสริมนะครับ ที่อยากยึดอาชีพเสริมอาชีพที่ต้องการ รักเรื่องของต้นไม้นะครับ หรือต้องการที่ปลูกไปทานที่บ้านคนละต้นสองต้นอะไรก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่นำพาตรงนี้เราก็ทำแปลงทดลองเพื่อเป็นการเรียนรู้นะครับว่า
อา
พันธุ์มะละกอ Red Lady เนี่ยมันก็สามารถปลูกได้โดยวิธีง่ายๆนะครับโดยการที่
ใส่ใจดูแล
ใส่ใจดูแลเราก็ใช้ปุ๋ยที่อินทรีย์เคมีโดยเคมีที่เป็นนวัตกรรมโดยโปรตีน
<clears throat>
ค่ะ
ซึ่งมันมีอะมิโนมีธาตุอาหารครบนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่จะให้มาดูมาชมนะครับ เราก็จะมีนักวิชาการมาเติมเต็มให้กับความรู้กับพี่น้อง
ค่ะ
ที่สนใจนะครับก็ให้
ถ้าสนใจมาสอบถามได้ค่ะ เพราะเรามีพันธุ์ขาย
อืมพันธุ์ของต
พันธุ์ที่ปลูกโดยใช้เมล็ด
อา
กับพันธุ์เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ ซึ่งเราสั่งโดยตรงจากทางบริษัท พันธุ์เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อก็จะมีต้นที่ให้ออกลูกให้ทันที แต่ถ้าปลูกด้วยเมล็ดมาก็จะมี
ค่ะ
คือถ้าเป็นต้นตัวผู้ ก็จะต้อง ปลูกใหม่
มันต้องมีการผสมเกสรหรืออะไรเพราะว่าพืชเนี่ยมันก็จะมีทั้งตัวผู้ตัวเมียอย่างเงี้ยเหรอคะเจ้าคะโอ
ค่ะ ใช่ ค่ะค่ะ
ครับตอนนี้เป็นการไปสายพันธุ์ที่เราเพาะเนื้อเยื่อนะครับ
มะละก้อ
เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ที่เจ้าของ
อา
สายพันธุ์นะครับ เจ้าของเม็ดพันธุ์สายพันธุ์เนี่ยเข้ามาดูการปลูกของเราเนี่ยก็ชื่นชมของเราได้ดีกว่า เราทำงานได้ดีกว่า ของบริษัท
เขาบอกว่าเราปลูกแล้วผลผลิตจะสวย
ที่บริษัทยอมรับ
อ๋อนี่คือถ้าคุณผู้ชมที่ชมแล้วอยากจะมีมะละกอพันธุ์ Red Lady เนี่ยไปปลูกที่บ้านบ้างสามารถมาติดต่อที่นี่ได้ มีต้นที่เป็นแบบเพาะเนื้อเยื่อมาแล้วพร้อมปลูกได้เลย
ค่ะ
มีลูกออกได้เลย แต่ถ้าคุณผู้ชมที่อยากจะชิมก่อน เอ๊ะ เนี่ยเห็นแล้วพันธุ์นี้อร่อยไหมยังไงเนื้อจะเป็นยังไงคือเดี๋ยวจะสุกแล้ว
ค่ะ จะสุกแล้วค่ะ
ของเราก็จะ
ค่ะ
มีตัวที่สุกแล้วเนี่ยรอจำหน่ายเหมือนกันเช่นเดียวกับเมลอนเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะเริ่มสุกแล้วค่ะ
โอ้
มีจำหน่ายแล้วค่ะ
ก็ต้องรีบมาจองนะครับเพราะว่ามันก็คงทยอยกันสุกนะครับ
<giggles> ตอนที่ของเมลอนเนี่ยแน่นอนว่าพอใช้ปุ๋ยตัวนี้ความหวานนี่
ค่ะ
เด่นมากเดี๋ยวเรามาดูที่มะละกอกันว่าจะรสชาติจะเป็นยังไงแต่ว่าก่อนที่จะไปดูผลที่สุกแล้วอยากจะให้ทั้งสองท่านพาจะไปดูที่ต้นใกล้ๆนิดนึงค่ะความโดดเด่นของมะละกอพันธุ์นี้หรือว่าความพิเศษของการใช้ปุ๋ยตัวนี้แล้วผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นยังไงเชิญค่ะ
ค่ะ ค่ะเชิญค่ะ
ครับเชิญนะครับ ตรงนี้จะให้เห็นชัดเจนว่า
เอาต้นไหนดีคะ
ต้นนี้ก็ได้ค่ะ
อา
ให้เห็นนะครับว่าการที่ใช้ปุ๋ย นูโปรคอปพัทเนี่ยนะครับก็จะดูเรื่องดินนะครับดินเราจะมีธาตุอาหารที่มันเป็นสีเขียวเนี่ยดินมันจะดินดำดินสีเขียวนะครับเพราะดินมันจะสมบูรณ์ด้วยธาตุอาหารเพราะฉะนั้นสิ่งที่ชัดเจนแน่นอนที่สุดคือว่าใช้ปุ๋ยนูโปรคอปพัทมันจะคืนธรรมชาติคืนสิ่งแวดล้อมดินมันจะอุดมสมบูรณ์แล้วระบบรากเขาเนี่ยเขาจะแตกรากด้วยความเป็นกลาง
โอ้โฮ อา
ลูกมันผิวมันสวยมาก
โดยความเป็นกรด pH เป็นกลางพอ pH เป็นกลางปั๊บรากมันจะเป็นรากขาว ถ้าเป็นปุ๋ยเคมีเนี่ยรากมันจะเป็นรากสนิมเพราะว่า
อืม
ความเป็นกรดปั๊บเขาจะ ปกป้องตัวเขาโดยเป็น หลังฟิล์มออกมาเคลือบเป็น
อา
สนิมพอสนิมปั๊บเขาก็จะไม่สามารถที่จะดูดซับอาหารได้แต่ของเรานี่ เขาว่าเติมไปกินไปเติมไปเต็มไปนะครับแล้วดูจากผิวพรรณของไอ้ มะละกอนะครับ
เนียนมาก
เขาจะเนียนนะครับเราความสมบูรณ์คือเขาจะดูดซึมอาหารได้สมบูรณ์นะครับเพราะฉะนั้นความสมบูรณ์ของเขาเนี่ย
จริงๆลูกนี้ก็ไม่สวยนะคะเราก็จะตัดทิ้ง
<chuckles>
ความสมบูรณ์
เอาทิ้งอย่างงี้เลยเหรอคะ
หมายถึงว่ามันก็แย่งอาหาร
มันคือความไม่สวยนะครับมันจริงๆเราก็ไม่ได้ไปมาคัดนะครับจริงๆถ้าคัดออกมาจะสวยมาก
อ๋อ อืม
นะครับคือบางทีเหมือนกับถ้าเป็นแบบนี้เราคัดทิ้งได้เลยนะครับ
ดกมาก ถ้ามันซ้อนๆกันมากเกินไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะนี่สังเกตว่ามีทุกตาทุกข้อก็จะติดลูกอย่างงี้หมดเลย
ใช่ใช่ใช่ หลังจากชุดนี้ไปปั๊บเขาจะขึ้นไปอีกนะครับระยะเว
อ๋อที่เราเห็นดอกๆนี้
ลาตรงนี้ถ้าปลูกวันนี้จะ กินได้2 ปีนะ
อันนี้ได้ประมาณ8 เดือนนะคะ
ตัวนี้ต้นนี้คือ
เขา
ต้นนี้ 8 เดือนค่ะ
8 เดือน
จะออกดอกเรื่อยๆแล้วขึ้นไปเรื่อยๆตามชั้นเรื่อยๆเห็นไหมสังเกตจากยอดตัวนี้มันจะมีดอก
อา ค่ะ มันก็จะมีดอกไปเรื่อยๆแล้วก็มียอด
ต่อ นะครับ
ดอกมันจะออกบนใบ
แตกออกไปเรื่อยๆ
แล้วเราก็เติมธาตุอาหารของปุ๋ย
ค่ะ
อ
ให้กินทางใบด้วยทางรากด้วยแล้วก็จะเขาจะมีให้ดอกให้ผลผลิตถึง2
ืม
ปี
2 ปีก็จะวนเวียนออกว่าอันข้างล่างเก็บไป
วนอยู่ตรงนี้2ปี
ลำต้นก็จะใหญ่ขึ้นนะ
แล้วอันข้างบนก็จะเป็นอ๋อต้นเขาใหญ่
ก็หมุนเวียนไป
ต้นก็ใหญ่
เท่าไรอะคะพันธุ์นี้
ต้นใหญ่ก็อายุประมาณ2 ปีนะคะต้นใหญ่ก็แล้วแต่อาหารนะคะถ้าอาหารอุดมสมบูรณ์
อา
ดูลูกค่ะลูกจะใหญ่มากค่ะ
ใหญ่มาก นี่คือเขาได้รับอาหารอย่างเต็มที่
อย่าง สมบูรณ์นะครับสมบูรณ์
โอ้เพราะว่ารากเนี่ยพอใช้ปุ๋ยตัวนี้มันก็จะทำให้ดินร่วนซุยรากก็จะดูดซึมอาหารในดินได้เยอะขึ้นั้
ท งที่ดินเราไม่ค่อยดีนะครับดินเราแข็งมาก
ดินมันแข็งมากเลยค่ะ
อ๋อ
นะครับถ้าดินแบบชาวบ้านที่เป็นดินหน้าดินดีๆนะ
ดินมันเป็นดินที่เรามาถม
ค่ะ
แข็งมากเลย
ต้นจะสวยกว่านี้เยอะ
อ๋อ
เพราะว่าดินเราตัวนี้เราดินเราถมจากเอาจากไอ้
ถ้าดินร่วนซุยจะดีกว่านี้
ดินดานไหมคะ
ตรงนี้เป็นที่ตรงนี้มันเป็นดินถม
อ๋อ
สูงเกือบ
มันเป็นดินดานเนี่ยค่ะแข็งมากเลย
ถมจากเอาดินก้นบ่อ 7-8 เมตรมาเนี่ยมันเป็นดิน ดินเป็นดินดาน
ดินค่อนไปทางดินดานดินเหนียวไปแล้วหรือ
ดินดานครับ
สังเกตดูยัง
เปล่าคะ
แข็งมาก
มีอีกหลายต้นนะคะให้ผลผลิตดี
อืม
ดินมันจะเป็นดินแข็งมากที่ถ้าเป็นดินดีๆออกมาตามชาวบ้านที่หน้าดินดีๆจะสมบูรณ์มากขึ้นนะครับ
คือ ใช่ โอเคนี่ถือไปด้วยได้ไหมคะเนี่ย
ได้ครับเชิญ
ทำเป็นส้มตำได้เลย
<laughs> ลูกใหญ่มากแต่ว่า
อันนี้
Red Lady เนี่ยสำหรับพันธุ์กินสุกแต่ว่าถ้าดิบๆที่เราคัดออกอย่างเงี้ยเราก็ไปตำได้
เดี๋ยวผมจะ
เนาะ
นำพาไปดูไอ้ระบบนิเวศนะครับคือมันจะเป็นระบบจุลินทรีย์ระบบไส้เดือนนะครับ
อา
เนี่ยมันไอ้ที่มันเป็นไอ้
ขวยๆ
ขุย ขุยขุยขุยฝอยเนี่ยไส้เดือนเนี่ยมันจะมีไส้เดือนเต็มมีแหละแล้วเดี๋ยวนี้เดี๋ยวมันก็คงจะ
อืม
คือตัวนี้เราไม่ได้เลี้ยงนะครับแต่ว่าการ
มันมาเอง
จากการใช้ปุ๋ยนูโปรคอปพัทเนี่ย
อ๋อ
มันเป็นปุ๋ยโปรตีนซึ่งเป็นเหมือนกับเรากินแบนอะแบนซุปไก่สกัดแบนอะนะครับแล้วอันนี้มันก็เป็นกลุ่มแบบนั้นเป็นกลุ่มโปรตีนซึ่งมันมีอะมิโนซึ่งเราเห็นการโฆษณาวันนี้มันจะใช้คำว่าอะมิโนโปรตีนนะครับปุ๋ยเราเป็นเรื่องของโปรตีนเราซึ่งเป็นนวัตกรรมซึ่งเรายืนยันว่าเราเป็นหนึ่งเดียวในโลกที่เราเป็นกลุ่มของนวัตกรรมเรื่องของอาหารเพราะฉะนั้นความปลอดภัยเราสูงมากแล้ววันนี้การ
อืม
ไม่ต้องห่วงเลยว่าการใช้ปุ๋ยนูโบคอปพัทเราจะมีตัว สูตรตั้งต้นตัวแตกกอ1233ตัวรับรวง1262เราจะมีตัวไฮโปรตีนเรา1803เนี่ยซึ่งมันเป็นตัวนวัตกรรมซึ่งมาถ้า mix บวกคู่ไปตัวไฮโปเนี่ยไฮโปรตีนมาบวกสัก 20% ของนูโบคอปพัทเนี่ย
อืม
จะเป็นปุ๋ยที่ อัศจรรย์ที่เรา ไม่แพ้ปุ๋ยเคมีใดๆทั้งสิ้นเลยเพราะฉะนั้นข้าวเราก็จะมีกลิ่นหอมข้าวที่เราทวงแชมป์โลก
อืม
มาได้คืนเนี่ยก็อาจจะเป็นส่วนนี้ที่มาช่วยเพราะว่าคืนดินคืนธรรมชาติคืนสิ่งแวดล้อมแล้วก็กุ้งหอยปูปลา
อืม ก็จะกลับมา
จะกลับมานะครับ
คุณผู้ชมฟังแล้วเนี่ยอาจจะเฮ้ยเห็นแล้วสนใจเห็นแล้วเอ๊ะแต่ว่าดูว่ามีหลายหลายชื่อหลายสูตรเหลือเกินสูตรรับรวงสูตรรองพื้นไม่ต้องตกใจไปเพราะว่าที่ Big 101 ที่นี่แน่นอนมีนักวิชาการที่คอยให้คำแนะนำให้ความรู้กับพี่น้องเกษตรกรแน่นอนเกี่ยวกับการใช้ปุ๋ยหรือการแก้ปัญหาเวลาที่เราทำอะไรออกมาแล้วมีปัญหาเกิดขึ้นก็สามารถที่จะปรึกษาเราได้
ยืนยันเลยครับว่าวันนี้เรามีคำตอบมีคำถามมีคำตอบทุกคำถามทุกคำตอบเพราะฉะนั้นช่วยกันแล้วก็บอกต่อนะครับการบอกต่อตัวนี้จะทำให้ ทวงธรรมชาติทวงสิ่งแวดล้อมกลับคืนมาอย่าเสียเวลาเลยครับ80 ปีแล้วที่เรานำปุ๋ยเคมีเข้ามาตั้งแต่1เม็ดแรกเข้ามาวันนี้6 ล้านตันต่อปีนะครับซึ่งเราเอากรด มาเทลงพื้นดินแล้วดินเราจะ เป็นความสูญเสียอีกหน่อยเราจะปลูกอะไรไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นมันน่าเป็นห่วงนะครับวันนี้เราต้องมาช่วยกันรณรงค์แล้วก็บอกต่อว่า
อืม
สิ่งที่ช่วยท่านได้คือนูโปรคอปพัทแล้วก็เอากลับคืนมาในพื้นดินแล้วก็ตอบสนองกับการที่ได้ผลผลิต ยืนยันว่าผมพูดคำนี้แล้วก็ผลผลิตชาวบ้าน พี่น้องที่เอาไปใช้แล้วเนี่ยจะไม่ได้เสียเวลานะครับไม่ได้เสียเวลาไม่ได้เสียเงินเปล่าผลผลิตตอบแทน คืน
สูงขึ้น
ทุกบาททุกสตางค์คืนกลับคืนมาหมดนะครับ
ทำให้ผลผลิตดีขึ้นแต่ว่ามันจะดีขึ้นไม่ได้ถ้าอยู่ที่การบริหารจัดการการเอาใจใส่ดูแลผลิตภัณฑ์เนี่ยค่ะอยากจะให้ฝากตรงจุดนี้
ใช่ เริ่มต้นก็คือ 1 สายพันธุ์
อืม
สายพันธุ์ต้องดี ดินต้องดี ระบบการจัดการต้องดีค่ะ
อืมต้องควบคู่กันไปทั้งหมดเลยบางท่านอาจจะคิดว่าใช้ปุ๋ยอย่างเดียวไม่ต้องดูแลก็ได้
ใช่ใช่ ปุ๋ยต้องเลือกด้วยค่ะ ปุ๋ยที่ใช้ต้องเลือกด้วยว่าโอเค
เออ
อันไหนที่เราใช้ปุ๋ยดีหมดนะคะแต่คุณจะต้องใส่ใจดูแลว่าใส่ปุ๋ยเข้าไปแล้ว การตอบรับของพืชดีไหม อย่างที่เราเลือกปุ๋ยอินทรีย์เคมีตัวนี้
อืม
เพราะว่าปุ๋ยอินทรีย์ตัวนี้ มันมาจาก เศษอาหารพืช
อืม
สัตว์จากโรงงานอาหารสัตว์ที่เป็น waste product ค่ะ ของเหลือค่ะ เพราะว่าเขาคัดเลือก คุณภาพ ของวัตถุดิบดี แล้วเสร็จแล้วมาบวกกับจุลินทรีย์ ซึ่งมันเป็นนวัตกรรมใหม่ของปุ๋ยเคมีไม่มีจุลินทรีย์
อ้อ
ปุ๋ยตัวนี้จะมีจุลินทรีย์ เราถึงเรียกว่าปุ๋ยมีชีวิต เหมือนกับที่เราทานยาคูสมัยก่อนค่ะ
ที่มีจุลินทรีย์แลคโตบาซิลลัสอันนั้นก็คล้ายๆกันกับเราของเรามาใช้กับพืชได้ในพืชทุกชนิดแน่นอนว่าในปัจจุบันเกษตรกรทั่วประเทศไทย
นวัตกรรมใหม่ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
หันกลับมาใช้ปุ๋ยมีชีวิตปุ๋ยนูโปรคอปของเราแล้ว
ลองไปใช้ดูสัก รอบสองรอบนะคะดินของเราหน้าดินมันแข็งมากเพราะเป็นดินดานที่นี่ถม
อืม
ต่างจากระดับของฝั่งด้านข้างนี่สูงเกือบ 3 เมตร
สูงมากใช่
เราไปใช้ดินตรงที่มันเป็นดินดานมาถมมัน อาหารไม่มีเลยอาหารพืชไม่มีเลยเพราะว่า มันปราศจากอาหารเราก็มาปรับปรุงใส่ใจดูแลเพราะฉะนั้นถ้าจะปลูกพืชต้องปรับปรุงดินค่ะปรับปรุงดินคัดเลือกพันธุ์ที่ดีแล้วก็ใส่ใจที่ดี ค่ะ
นี่ก็คือ
โอเค
เคล็ดลับของความประสบความสำเร็จของที่ Big 101 แห่งนี้คุณผู้ชมคะแน่นอนว่ามีปัญหาด้านพืชหรือว่าอยากได้ความรู้เพิ่มด้านการเกษตรมาที่นี่ได้มีนักวิชาการ
เชิญนะคะค่ะ
เนาะเปิดทุกวันไหมคะที่นี่
ปิดวันอาทิตย์ค่ะ
ปิดวันอาทิตย์นะคะนอกจันทร์ถึงเสาร์เนี่ยให้บริการคุณผู้ชมตั้งแต่เช้าเลยตั้งแต่9โมง
สวนที่นี่เราให้เกษตรกรที่สนใจมาสอบถามนะคะแล้วก็ไปทำแล้วคิดว่าถ้าเผื่อไปทำเหมือนเราผลผลิตที่ได้ให้ผลตอบแทนมีมูลค่าเพิ่มค่ะ
ค่ะ แน่นอนว่าคุณผู้ชมต่อไปเราจะต้องเป็นเศรษฐีนวัตกรรมแน่นอน
รับรองด้วยค่ะ
ได้
ใช่
ท่านทรงเกียรติมีอะไรจะฝากเพิ่มเติมไหมคะ
ครับก็ อยากเป็นเศรษฐีนวัตกรรมกับหนูประกอบพัฒน์ก็เชิญนะครับมาปรึกษาหารือกับเรานะครับแล้วก็เติมเต็มให้ทุกอย่างนะครับมีคำถามมีคำตอบแน่นอนไม่ต้องห่วงเราตอบไม่ได้เราก็มีนักวิชาการที่กรุงเทพบริษัทนูโปรคอป ก็พร้อมที่จะ support ความช่วยเหลือที่ไม่ว่าโรคพืชอะไรต่างๆนะครับเรายินดีเรามีนักวิชาการที่มีความชำนาญการที่สามารถตอบได้ ทุกโจทย์ทุกปัญหานะครับก็มาเป็นเศรษฐีนวัตกรรมกับเรา บริษัทนูโปรคอปพัฒน์กับ Big 101 นะครับก็ต้องขอขอบคุณรายการเสียงไทยแลนด์ช่อง 20 ที่ให้การ ดูแลแล้วก็ให้การที่มาส่งเสริมในเรื่องของเกษตรเรื่องของอาชีพเรื่องของ สังคมสิ่งแวดล้อมของจังหวัดของร้อยเอ็ดเรานะครับขอบคุณครับ
มาช่วยสนับสนุนนะคะส่งเสริมให้เกษตรกรมีผลผลิต ที่ดีขึ้นมีมูลค่าเพิ่มค่ะ
เช่นเดียวกันค่ะทางรายการก็ต้องขอขอบพระคุณทั้งสองท่านนะคะมาให้ข้อมูลแล้วก็ความรู้ดีๆกับจ๊บในวันนี้แล้วก็นวัตกรรมที่จะทำให้พี่น้องของเราเป็นเศรษฐีนะคะขอบคุณอีกครั้งค่ะ
ครับสวัสดีนะครับขอบคุณนะครับ
คุณผู้ชมคะวันนี้เรื่องเล่าข่าวร้อยเอ็ดนะคะมาจนถึงจบรายการแล้วเวลาคงต้องหมดลงไปแล้วนะคะเราทั้ง3คนคงต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันได้ใหม่ในครั้งหน้าเรื่องเล่าข่าวร้อยเอ็ดจะพาคุณผู้ชมไปติดตามด้านไหนนั้นติดตามทางสินไทยแลนด์เคเบิลทีวีนะคะวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
12 เดือน
แมนคือขันเฮาใส่ไปแล้วเขาว่าใส่ไปแล้วว่าเป็น ใส่โนโปรครอปจังไดแล้วมันต้องหัวใหญ่ว่าคือต้องให้มันได้ขวบมันจะเกินยื้อเลยยังกี่ไรต้อง8 10 เดือน ถ้าเลย10 เดือนถ้าเลยขวบไปก็ยิ่งโอเคเลย10 ตัน12 ตันต่อไร
แล้วในเรื่องของเปอร์เซ็นต์ ผมก็เปรียบเทียบอยู่ครับ แต่กี้ผมก็บ่ได้ใช้โนโปรคอปหรอกครับ มาใช้ช่วงหว่างปีกาย ก็รู้สึกว่าได้เกินกว่าแต่เก่าประมาณ20กว่าสอบอยู่ครับ
อันนี้พ่อเฮ็ดนาจักไร่จ้ะ
ผมเฮ็ดนาอยู่นี่5-6ไร่ครับ
แต่ว่าผลผลิตที่เพิ่มขึ้นก็เพิ่มขึ้นเป็น20-30สอบนี่ล่ะติ
ครับ อยู่ระยะนี้ครับ ก็คิดว่าสิใช้ต่อไปอยู่ครับ แล้วก็สิแนะนำพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาคือกันนี่ล่ะ แนะนำให้เขาเจ้าว่า เราเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดจั่งใด มันสิได้ผลผลิตสิคุ้มกับ ที่เราลงแรงลง ค่าเมื่อยค่าหยังเราไป ก็สิได้บอกต่อต่อไปอยู่ครับ
คือ ตัวนี้ใบมันสิบ่พัวบ่กองใบมันสิสั้น
ใบมันจะสั้น
แล้วลำต้นมันสิแข็ง คือมาอัศจรรย์แต่ว่า มันกีบน้อยๆซ้ำกีบก้าไอ้แดง
ครับ
บ้านเฮาเอิ้นก้าเหาะ
ครับ
มันมาขยายกีบออก ให้สามารถเฮ็ดเป็นกีบก้าเป็นกีบกลางกีบกลมพ่อก็เว้าให้ฟังอยู่2-3คน
ครับ
หมู่เจ้ามาใส่น้ำข่อยร่องเบิ่งเด้อข่อยใส่มาพี่กายก็ว่ามันได้ผล แล้วก็เพิ่มผลผลิตให้ เทียบเครื่อง เพิ่มเม็ดเพิ่มผลผลิตให้เพิ่นก็ได้มาร่องใส่น้ำ3คน
Roi Et New Stories.